เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมหมุดปักของคู่แข่งเนี่ย search ยังไงก็เจอขึ้นมาอยู่หน้าแรก Google ตลอดเวลาทำไมหมุดของเราถึงไม่ขึ้นมาอยู่หน้าแรกเหมือนคู่แข่งบ้าง คู่แข่งเขาปรับแต่งหมุดปักยังไงนะทำไมถึงอันดับดีกว่าเรานะครับผม รอบรู้กับ Google Maps อี พี ที่ สี่สิบ จะพาไปสอนวิธีการใช้เครื่องมือส่องหมุดปัก Google Business Profile เพื่อดูคู่แข่ง เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางครั้งเราปักหมุดไปก็เป็นเดือนแล้วเป็นหลายเดือนแล้วนะครับผมแต่ทำไมคู่แข่งเขาถึงอันดับดีกว่าเราเสมอเลยนะครับผมเขาใช้ฟีเจอร์อะไรบ้าง เขาใช้ลูกเล่นต่างๆของ Google Business Profile เนี่ยตรงไหนบ้างทำไมเราถึงไม่สามารถขึ้นไปแทรกอันดับ top three สามอันดับแรกบนหน้าค้นหาของ Google Maps ได้นะครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำเครื่องมือตัวหนึ่ง เป็นเครื่องมือที่ผมเองเนี่ยใช้งานอยู่ประจำนะผมเป็นเอ่อเป็น Chrome Extension ตัวหนึ่งนะผมบน Google Chrome เพื่อเอาไว้ส่องดูหมุดปักของชาวบ้านของคู่แข่งนะผมเพื่อดูว่าเขาปรับแต่งหลังบ้านอะไรบ้าง เขาใช้ฟีเจอร์อะไรบ้าง เขาโพสต์บ่อยแค่ไหน เขาตอบรีวิวบ่อยแค่ไหน สามารถใช้เครื่องมือตัวนี้ส่องดูหลังบ้าน ซึ่งปกติเนี่ยเราไม่สามารถดูได้จาก Google หน้าแรก แต่ตัว extension ตัวนี้มันจะไปเจาะลึกเข้าไปส่องถึงหลังบ้าน แล้วทำให้เรารู้ว่า อ๋อ เขาตั้งค่าด้วยหมวดหมู่แบบนี้นะ เขาใช้ฟีเจอร์นู้นนี้นั้นอะไรบ้าง ทำให้หมุดของเขาเด่นขึ้นกว่าเรานะผม ซึ่งเดี๋ยวคลิปนี้จะพาไปดูกันครับ เครื่องมือที่จะมาแนะนำวันนี้ก็คือเครื่องมือที่อยู่บนเบราว์เซอร์ Chrome นะครับผม เป็น Chrome Extension ที่ชื่อว่า GMB Everywhere นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัว extension หรือส่วนต่อขยายที่จะต้องติดตั้งบนเบราว์เซอร์ Chrome เท่านั้นนะครับผมการติดตั้งก็คือเพียงแค่ว่าคุณใช้งานผ่านเบราว์เซอร์ที่เป็น Chrome นะครับผมบนเว็บไซต์ แล้วก็ไปที่ Web Store หา extension ตัวที่ชื่อว่า GMB Everywhere ตัวนี้นะครับผม ถ้าเกิดว่าใครขี้เกียจหานะครับ ผมได้แนบลิงก์ดาวน์โหลดเอาไว้อยู่ใต้คลิปนี้แล้วสามารถไปกดดูจากใต้คลิปแล้วโหลดใช้งานในคอมพิวเตอร์ของทุกท่านได้เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยข้อดีของมันก็คือมันมีฟีเจอร์ในการที่จะเอาไว้วิเคราะห์ดูหมุดปักของทั้งคู่แข่งและของเราก็ได้นะครับผมเพื่อดูฟีเจอร์ต่างๆว่าของคู่แข่งเนี่ยมีการตั้งค่าหมวดหมู่ไว้เป็นยังไง มีการรีวิว audit มีการดู Basic Audit นะครับ Post Post Audit หรือการ Teleport ซึ่งหลายๆอันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าแต่ละฟีเจอร์นั้นเป็นยังไงกันนะครับผม อ้างอิงจากคลิปที่แล้วนะผมที่พูดว่าเรื่องของ LocalSEO คืออะไรเนี่ย ผมได้พูดอยู่ข้อหนึ่งก็คือปัจจัย ยี่สิบ ข้อหลักที่ ทางกูรูต่างประเทศเนี่ยยกขึ้นมานะผมเพื่อดูว่าปัจจัยอะไรบ้างมีผลต่อการจัดอันดับหมุดปักเนี่ยคุณจะเห็นได้เลยว่าข้อหนึ่งนะผมที่เราเห็นเลยคือนี่ครับอันดับหนึ่งเลยนะครับ primary GMB category หรือหมวดหมู่หลักของหมุดปัก ซึ่งตัวนี้เนี่ยฟีเจอร์ตัวหนึ่งที่สามารถทำได้ก็คือมันสามารถส่องได้เลยครับว่าคู่แข่งของคุณนั้นน่ะใช้ primary หรือหมวดหมู่หลักคืออะไร และสามารถดูได้ถึงหมวดหมู่รองได้ได้ด้วยว่าหมวดหมู่รองนั้นน่ะเขาใส่อะไรเข้าไปบ้างนะครับผมซึ่งปกติถ้าเกิดคุณใช้งาน Google Maps ทั่วไปคุณจะไม่สามารถดูหมวดหมู่รองได้เลย แต่จะเห็นว่าว่าปัจจัยใน ยี่สิบ ข้อนี้เนี่ยข้อหนึ่งเลยคือ primary GMB category แล้วก็ข้อ ห้า นะผม rank number ห้า นี่ก็คือส่วนของ additional GMB category หมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ยหมวดหมู่หลักและหมวดหมู่รองเนี่ยมีผลสูงมากต่อการจัดอันดับ Google Maps นะครับขอยกตัวอย่างให้ดูอย่างนี้แล้วกัน ผมลอง search หาคำว่าร้านทาโกยากิใกล้ฉันอ่ะลองสังเกตดูนะครับว่าทำไมคำว่าหมวดหมู่หลักเนี่ยถึงสำคัญต่อการจัดอันดับก็คือ อย่างตัวอย่างผลการแข่งขันตัวนี้นะจะเห็นเลยว่าอันดับหนึ่งอันดับสองเนี่ยเออเป็นร้านที่ตั้งค่าชื่อหมวดหมู่หลักว่าเป็นร้านทาโกยากิเห็นไหมครับ แต่อันดับสามเนี่ยตั้งค่าว่าเป็นร้านอาหารเฉยๆนะครับผมฉะนั้นมันมีผลสูงมากที่จะทำให้หมวดหมู่ หลักเนี่ยถ้าเราตั้งไว้เนี่ยถ้าตรงกับ keyword หรือตรงกับสินค้าที่เราขายเนี่ยโอกาสที่มันจะแสดงผลก็จะสูงขึ้น จะเห็นได้ว่าร้านแรกเลยเนี่ยไม่มีคำว่าทาโกยากิอยู่ในชื่อหมุดเลยนะผมแต่ว่าพอร้านตั้งหมวดหมู่ว่าเป็นร้านทาโกยากิเนี่ยมันสามารถขึ้นมาอยู่อันดับหนึ่งได้เลย แต่จริงๆก็มีปัจจัยอื่นที่สำคัญนะเช่นมี หก รีวิวใช่ไหมครับอันที่สองเนี่ยไม่มีรีวิวเลยนะครับผมแต่ว่าชื่อร้านมีคำว่าทาโกยากิผสมอยู่ ส่วนอันดับสามเนี่ยคุณจะเห็นว่าถึงแม้จะตั้งชื่อที่ค่อนข้าง mass หน่อยคือเป็นตั้งหมวดหมู่ว่าเป็นร้านอาหาร แต่ในชื่อร้านเขาก็มีคำว่าทาโกยากิก็เลยทำให้อยู่ในอันดับสามนะครับผมหรือลองดูอีกคำหนึ่งนะผมเป็น keyword ผมลอง search ดู search หาคำว่ารักษาสิวพระรามสามเนี่ยคุณจะเห็นว่า keyword คลินิกเนี่ยเป็น keyword ที่ค่อนข้างแข่งขันกันสูงนะครับผมอันดับหนึ่งอันดับสองเนี่ยตั้งค่าหมวดหมู่ว่าเป็นคลินิกดูแลรักษาผิวพรรณใช่ไหมครับแต่พออันดับสามเนี่ย ไปดันไปตั้งว่าเป็นสำนักงานของบริษัทนะผมซึ่งก็จะเห็นว่าพอเราตั้งค่าให้มันถูกต้องแล้วเนี่ยโอกาสการแสดงผลมันจะดีกว่า การไปตั้งค่าแบบมั่วๆหรือไม่ได้ไม่ได้พิจารณาตรงนี้นะผมอย่างอันที่อันที่สามเนี่ยพี่กุ้งกดสิวสาขาพระรามสามเนี่ยจะเห็นว่าพอไปตั้งค่าว่าเป็นสำนักงานของบริษัทเนี่ยอันดับเลยไม่ดีเลยนะผมสู้อันดับหนึ่งและอันดับสองไม่ได้ อ่ะมาให้ดูอย่างนี้ครับ สมมุติว่าผมกำลังค้นหาคำว่าทันตแพทย์ใกล้ฉันเนี่ย ถ้าเกิดคนทั่วไปที่ search หาบน Google Maps โดยไม่ได้ติดตั้งตัว extension ตัวนี้นะผม มันก็จะเห็นแค่นี้ข้อมูลทั่วไปที่เราเห็นทั่วไปเป็นอย่างนี้ถูกต้องไหมครับ ตัวหมวดหมู่หลักเนี่ยมันจะโชว์มาแค่อันเดียวเท่านั้นตรงนี้เห็นไหมครับ เขียนว่าคลินิกทันตกรรมอย่างเงี้ยนะผมคลินิกทันตกรรมหรือทันตแพทย์ตรงนี้นะครับผมมันจะโชว์แค่ตัวเดียวเท่านั้น มันไม่สามารถ default ของ Google Maps เองเนี่ยไม่ได้โชว์ หมวดหมู่อันดับ สอง อันดับ สาม อันดับ สี่ อย่างเงี้ย ให้เราดูได้ แต่พอผมติดตั้งตัว extension ที่ชื่อว่า GMB Everywhere แล้วเนี่ย เห็นไหมครับ สังเกตสีส้มๆตรงนี้เนี่ย จะเป็นส่วนที่ตัวเอ่อ extension ตัวเนี้ยไปดึงเอาข้อมูลหลังบ้านที่เราทั่วไปไม่สามารถดูได้โผล่เข้ามาให้เห็นนะผมโดยโดยทั่วไปเนี่ยมันจะมีอยู่ สี่ ปุ่มหลักๆตรงนี้นะผม แล้วก็ส่วนของ category หลักเนี่ยมันจะโผล่มาตรงนี้เห็นไหมครับ ที่เป็นรูป star ดาวด้านหน้านะผม ให้ดูอันนี้ครับ จะเห็นว่าบางหมุดเนี่ยที่ตั้งค่าหมวดหมู่สำรองหมวดหมู่อันดับ สอง สาม สี่ ห้า เนี่ยมันจะโผล่มานี่เลยอย่างคลินิกชื่อนี้รวมทันตแพทย์คลินิกประชาอุทิศเห็นไหมครับ หมุดอื่นเนี่ยเขาไม่รู้เขาตั้งแค่หมวดหมู่เดียวก็คือตั้งว่าคลินิกทันตกรรม แต่หมุดเนี่ย คิดว่าทางเจ้าของหรือทางทีมการตลาดน่าจะศึกษาเรื่องของ LocalSEO มาพอสมควร เลยมีการตั้งค่าไว้หลากหลายนะ มีทันตกรรมเพื่อความงามทันตกรรมเกี่ยวกับรากฟันเทียมทันตแพทย์เด็กนะผม แพทย์จัดฟันนู่นนี่นั่นใส่เข้าไป พวกนี้เราสามารถไปส่องดูได้เมื่อเราติดตั้งตัว extension นะครับผม ถ้าสลับกลับไปที่ เวอร์ชันที่ไม่ได้ติดตั้งเนี่ย จะเห็นแล้วว่ามันจะโชว์ได้แค่หมวดหมู่เดียวเท่านั้น และจะไม่มีข้อมูลอื่นๆให้เราเห็นเลย ถูกต้องไหมครับ ผมขอมาพูดตัวแรกก่อนนะครับผม ในฟีเจอร์หลักทั้งหมด สี่ อันเนี่ย มันจะมีฟีเจอร์ตัวแรกก็คือตัว Post Audit นะผม ตัว Post Audit ก็คือการวิเคราะห์โพสต์ตรงนี้นะผม ลองกดไปนะครับ Post Audit ก็คือเป็นการวิเคราะห์ว่าจำนวนการโพสต์ของคลินิกนั้นๆเนี่ยในระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมีความถี่มากน้อยเพียงใด และคุณภาพของการโพสต์เทียบในระยะเวลาตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันเนี่ย ดีมากน้อยเพียงใดนะผม โดยที่มันจะทำเป็นกราฟขึ้นมานะผม พร้อมกับ summary ให้เห็นข้อมูลต่างๆนะครับว่าเรามีโพสต์ ของหมวดหมู่นั้นเนี่ยมากน้อยเพียงใดนะผม มันจะบอกมาเลยว่ามีการโพสต์เมื่อเดือนไหนบ้างกี่ครั้งนะวันละกี่ครั้งหรือเดือนละกี่ครั้งนะครับผม พร้อมกับจำนวนกราฟที่พุ่งขึ้นนะครับผมเพื่อบอกว่าจำนวนของโพสต์เนี่ยตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันเนี่ยมีเท่าไหร่ อย่างคลินิกนี้ผมเดาเดาว่าเพิ่งมาเริ่มทำโพสต์เนี่ยเมื่อเดือนมีนาคมปีนี้เองนะครับผม ก็คือแต่ว่ามีการโพสต์อย่างต่อเนื่องแทบจะทุกสัปดาห์เลยนะครับผม ลองไปดูคลินิกตัวอื่นนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับลองสุ่มขึ้นมานะครับผม มันจะวิเคราะห์โพสต์ให้เราเลยครับว่าที่ผ่านมา หมุดหมุดนั้นเนี่ยมีการใส่ข้อมูลโพสต์ไปมากน้อยเพียงใดนะครับผม อย่างคลินิกอีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเห็นว่าเขาโพสต์เมื่อเดือนเอ่อ November นะผมหนึ่งครั้ง แล้วก็มาโพสต์อีกทีเมื่อเอ่อมกราอีกหนึ่งอีกสองครั้งนะผม ก็คือแค่นี้เองเนี่ยมันก็จะมีบอก total เลยครับว่าเอ่อกินเอ่อหมุดแห่งนี้มีการโพสต์ทั้งหมดกี่ครั้งจำนวนการโพสต์เนี่ยใช้คำอักษรทั้งหมดกี่ตัว ระยะเวลาเว้นห่างความถี่ในการโพสต์กี่ครั้งนะผม ในโพสต์มีลิงก์ไหม ในโพสต์มีวิดีโอไหม ในโพสต์มีคำที่ใส่ไปทั้งหมดประมาณกี่คำ พวกนี้มีผลหมดเลยนะผม มันทำให้ อัตราส่วนยิ่งใส่เยอะ ยิ่งมีคำบรรยายเยอะ ยิ่งมีการอย่างถี่หรืออย่างระยะเวลาต่อเนื่องเนี่ย มันมีผลทำให้ ผลการค้นหาหรือการได้ score ranking ของ Google เนี่ยดีขึ้นนะผมก็สังเกตได้เลยจากสอง สองอันนี้นะผมว่าอันนึงเนี่ยโพสต์แล้วหายไปนะโพสต์หนึ่งทีสองทีแล้วหายไป อีกคลินิกหนึ่งเนี่ย ภายในเดือนเดียวกันเนี่ยสามารถโพสต์ได้ทุกสัปดาห์เลยค่อนข้างดีมากนะครับผมเดี๋ยวผมลองสุ่มอีกตัวหนึ่งนะครับผมตัวนี้เนี่ยก็คือมีการโพสต์ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า นะครับผม เมื่อเดือนตุลาคมพฤศจิกาคม แล้วก็ไม่โพสต์อีกเลย อันนี้ก็ถือว่าไม่ดีเท่าไหร่นะคือ คือมาเล่นฟีเจอร์โพสต์อยู่ประมาณแค่ไม่กี่เดือน แล้วก็ทิ้งยาวไปเลยนะครับผม และขอประชาสัมพันธ์ ผมมี Facebook Group กลุ่มปิดตัวหนึ่งนะผม เป็นกลุ่มที่เอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยน เทคนิคการใช้งาน Google My Business สามารถกดจอยได้ที่ด้านล่างคลิปนี้จะใส่ลิงก์เอาไว้นะครับผม ฟีเจอร์หลักตัวหนึ่งเลยนะครับผมที่ถือว่าเป็นตัวที่ดีมากๆของตัว GMB Everywhere นะครับผมคือฟีเจอร์ Basic Audit ตัวนี้เนี่ยมันชื่อว่า Basic ก็จริง แต่จริงๆมันวิเคราะห์อะไรได้ลึกมากๆนะครับผม ผมขอลองยกตัวอย่างคลินิกตัวนี้แล้วกันนะผมรวม รวมทันตแพทย์คลินิก พอคลิก Basic Audit ไปปั๊บ มันก็จะปรากฏเป็นการวิเคราะห์ผลการค้นหา ออกมาหนึ่งหน้า ซึ่งเป็นหน้าที่รวมลิงก์ต่างๆ เยอะมาก detail เยอะมากนะผม เดี๋ยวผมขอจะไล่ไปทีละส่วนก็คือ ส่วนแรกเนี่ยมันจะเป็น overall ของหมวดนี้นะผม วิธีอันที่สำคัญอยากให้ดูก็คือ เช่นตัวนี้ครับ Business Status ถ้าคุณสงสัยว่าหมุดของคุณเคลมแล้วหรือยัง หรือยืนยัน Verify หรือยัง ให้ดูตรงนี้ครับ ถ้าขึ้นคำว่า claim แปลว่ายืนยันแล้วนะครับผม ถ้าขึ้นคำว่า not not claim ก็คือยังไม่ยืนยัน เวลาจะดูหมุดของตัวคุณเอง หรือจะดูหมุดของชาวบ้านคนอื่นเนี่ย ดูตรงนี้ก็ได้นะผม อันที่สองมันจะมีพวกเนี่ยครับเบอร์โทรศัพท์คืออะไร เว็บไซต์ที่ลงไว้ ที่อยู่ที่ได้ลงไว้นะผม พวกนี้จะเป็นพวก knowledge panel page ไอ ดี เป็นค่าที่อยู่หลังบ้านของ Google เขานะผม ซึ่งมันจะเอาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้ เดี๋ยวไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ผมลองกด Basic Audit ดู สาม คลินิกอันบนนี้นะผม ตัวอันที่สอง ไอ ดี Dental Clinic และตัวที่สาม The Smile Circle Dental Clinic นะครับผม ให้ดูความแตกต่างกันนะครับผม ระหว่างคลินิกแรกที่ผมดูเนี่ย จะเห็นเลยว่า category ของเขาเนี่ยได้ใส่ข้อมูลไปเยอะมากนะผม ซึ่งถือว่าดีมากในแง่ของการทำ เอส อี โอ นะผม เพราะว่าการใส่หมวดหมู่เข้าไปเสริมเนี่ย มันทำให้เวลาลูกค้า ค้นหา keyword บางคำที่อาจจะเป็น keyword ที่ค่อนข้างจะ niche keyword นะครับผม เช่น สมมติว่ามีคนพิมพ์คำว่าทันตแพทย์เด็กหรือจัดฟันเด็กหรือทำรากฟันเทียมเนี้ยโอกาสที่คลินิกคลินิกนี้เนี่ยจะโผล่ขึ้นมามากกว่าคลินิกตัวอื่นจะสูงมากนะผมผมให้ดูอีกตัวอย่างอีกคลินิกหนึ่งนะผมเขาใส่ category ตรงนี้นะผมเป็นแค่คำว่าคลินิกทันตกรรม หรืออีกอันหนึ่งนะเขาก็คือใส่แค่ชื่อว่าคลินิกทันตกรรมเฉยๆนะผมอ่าให้ดูนะผมคลินิกชื่อนี้นะผมเคลมแล้วนะ verify แล้วคลินิกอีกอันหนึ่งเนี่ยที่ผมเอามาตัวอย่างเนี่ยขึ้นตรงนี้เลยครับว่า not claim not claim ก็คือแปลว่ายังไม่ยืนยันนะหมุดเนี้ยเจ้าของละเลยการยืนยันนะผมเว็บไซต์ก็ไม่ใส่นะมีเบอร์โทรศัพท์มีที่อยู่แต่แบบไม่ไม่ได้ทำการยืนยัน ไม่ได้ใส่เว็บไซต์ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่เสียหายและแย่นะผมในสายตาของคนทำ marketing แบบผมผมมองว่าหมุดเนี้ยค่อนข้างแย่นะผมเจ้าของไม่ได้ดูแลใส่ใจนะการตลาดอาจจะไม่มีนะครับ ถัดลงมาด้านล่างนะผมจะมีส่วนของที่เขียนว่า Other GMB Detail นะผม ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะมี detail ยิบย่อยของแต่ละอันนะผมเดี๋ยวผมจะลองเปิดไปให้ดูนะว่ามันโชว์อะไรบ้าง ซึ่งถือว่าเป็นข้อมูลที่ดีมากๆ ที่ปกติเนี่ย ถ้าเกิดคุณไม่มาใช้เครื่องมือเนี้ย คุณจะไม่สามารถมาดู detail ต่างๆ แบบนี้ได้เลยนะครับ อย่างลิงก์ตรงนี้ครับผมตัว GMB Post ยู อาร์ แอล เนี่ย พอคลิกเข้าไปปั๊บ มันก็จะเปิดมาให้ดูว่าโพสต์ของคลินิกเนี้ยเคยโพสต์เนื้อหาอะไรยังไงบ้างนะผมก็จะแสดงรูปภาพคำบรรยาย สิ่งที่เขาบรรยายขึ้นมาในโพสต์นะผม ถ้าคุณเป็นคู่แข่งอ่ะคุณดูได้เลยว่าคู่แข่งของคุณอ่ะโพสต์บ่อยแค่ไหน ใช้คำใช้ keyword ใส่อะไรเข้าไปในตัวโพสต์บ้างนะผม ตรงนี้จะเป็นการบอกได้เลยว่าคู่แข่งของคุณเนี่ยเทียบกับตัวคุณแล้วเนี่ยเขาขยันกว่าหรือเขาขี้เกียจมากกว่านะผม ถ้าเกิดคุณดูแล้วคุณค้นพบว่าคู่แข่งของคุณเนี่ยขี้เกียจกว่า คือไม่เคยมีโพสต์เลย หรือโพสต์น้อยโพสต์ไม่ได้ใส่ลิงก์โพสต์ไม่ได้ใส่รูปภาพเงี้ยคุณดีใจได้เลยครับว่าคุณเจอคู่แข่งที่แย่กว่านะครับผม อย่างส่วนตรงนี้นะผม Product ตรงนี้ความหมายคือ ถ้าเกิดว่าหมุดหมุดนั้นน่ะของคู่แข่งเนี่ยเขาเคยใส่ Product ไว้เนี่ยคุณสามารถมันมาส่องดูได้ตรงนี้นะผมคลิกไปมันจะไปปรากฏเป็น Product ให้เห็นนะผมหรือ Service ถ้าเกิดว่าหมวดหมู่นั้นน่ะหมุดนั้นน่ะเคยใส่ Service ไว้ก็จะเห็นเหมือนกันครับผมถ้าเกิดเขาไม่ใส่เนี่ยมันจะไม่ไม่เห็นนะผมมันจะขึ้นมาเป็นแบบไม่มีข้อมูลใดๆ หมายความว่าอันนี้คู่แข่งคุณไม่ใส่ไว้นะครับผมก็ให้คุณยิ้มได้เลยว่าคู่แข่งคุณยังไม่ได้มาสนใจตรงนี้นะครับ ถัดลงมาอีก section หนึ่งนะผมด้านล่างเนี่ยมันจะขึ้นคำว่าเป็น external audit link นะผมซึ่งจะเป็นการวิเคราะห์ SEO ตัวหมุดปักตัวเว็บไซต์ที่ลิงก์กับหมุดนี้นะผมเป็นหลักแล้วก็ยังมีเครื่องมืออื่นๆที่เชื่อมต่อไปวิเคราะห์ภายนอกนะครับผมวิเคราะห์เรื่องของ mobile friendly นะผมวิเคราะห์เรื่องของการ index ของ Google นะผมรวมถึงการวิเคราะห์เรื่องของ speed page ความเร็วในการโหลดเพจนะผมรวมถึงการวิเคราะห์ domain lookup นะผมดูวิเคราะห์ว่า domain name ที่ใช้กับ ตัวหมุดปักเนี่ยเขาจด domain name ไว้นานหรือยังนะผม หรือแม้กระทั่งดูได้ถึงเทคโนโลยีหลังบ้านว่าไอ้เว็บไซต์ของของคู่แข่งเจ้าเนี้เนี่ยเขาใช้เทคโนโลยีอะไรบ้างในการทำเว็บนะครับผม ซึ่งพวกเนี้ยสำคัญมากๆเลยนะผม ตรงเนี้ยผมเคยพูดไว้ในคลิปก่อนแล้วว่า ธุรกิจตัวใดนะผมมีหมุดปักแล้วมีเว็บไซต์ที่เป็น domain name ผูกไว้กับตัวหมุดปักเนี่ยจะถือว่าได้พลังงานจาก Google ค่อนข้างสูงมาก Google จะให้ค่าความพรีเมียมหรือความพิเศษของหมุดคุณขึ้นเยอะเลยนะครับผม แนะนำทุกคนอยากให้ทำเว็บไซต์เป็นของตัวเองนะผม อันเนี้ย recommend เลยว่าปีนี้ยังไงก็ต้องมีมันสำคัญมากจริงๆ เดี๋ยวผมจะขอวิเคราะห์ข้อมูลบางตัวให้คุณดูกันนะผม อย่างเช่นขอดูเรื่องของ Domain Lookup ตรงนี้นะครับ แล้วก็ขอเช็ค Speed Page ของเว็บไซต์ของลูกค้าเจ้านี้นะครับผม อ่ามาดูกันครับส่วนของ Domain Tool เนี่ยมันจะบอกว่าโดเมนเว็บไซต์ของของหมุดปักหมุดนี้เนี่ยเขาจดบนโดเมนมานานหรือยังทำเว็บโดยใช้ hosting ของเมืองไทยหรือเมืองนอกอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็จะมีข้อมูลต่างๆให้เราดูนะครับมากมายเลย แต่ว่าบางส่วนจะถูกปิดไว้ก่อนนะผมซึ่งตรงนี้สิ่งที่ดูได้อย่างเช่นนี่ครับ เว็บไซต์นี้เนี่ยจดโดเมนมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง นะครับผมเมื่อ สิบ ปีที่แล้ว และจดโดเมนตอนนี้ซื้อ domain name ไปถึงปี สองพันยี่สิบห้า เลยนะครับผม ปีนี้ สองพันยี่สิบสาม แปลว่าเขาซื้อล่วงหน้าอีก สาม ปี domain name ตอนนี้มีอายุละ สิบ ปี แล้วซื้อล่วงหน้าอีก สอง ปี ถือว่า strong มากๆนะผม เว็บไซต์เนี่ยเนี่ยอ่า name server เนี่ยเป็น mweb นะผม น่าจะอยู่ที่เมืองไทย เป็นเซิร์ฟเวอร์เมืองไทยแล้ว ไอ พี address อยู่ที่ประเทศไทยนะครับผม นี่คือการวิเคราะห์คู่แข่งง่ายๆนะผมอ่าคุณจะเห็นเลยว่าถ้าเกิดคุณทำคลินิกเพิ่งเปิดมาวันนี้ เดือนเดือนแรกอ่าสองเดือนแรก แล้วคุณบอกว่าทำไมอีกคู่แข่งเจ้านี้มันเด่นกว่าคุณเนี่ยเอ่อตรงนี้เป็นหนึ่งคะแนนที่วิเคราะห์ได้นะผมว่าโดเมนเขามีมาแล้ว สามพันเจ็ดร้อย วัน หรือประมาณ สิบ กว่าปีที่แล้วนะครับผม ฉะนั้นค่าพลังงานที่ Google ให้มันมากกว่าอยู่แล้วนะครับ ลองไปดูส่วนของ Page Speed นะผม Page Speed เนี่ยเป็นการเช็คว่าเว็บไซต์เว็บนี้ดาวน์โหลดได้เร็วไหมในสายตา Google โดยมันจะวิเคราะห์ตัวเลขทั้งแบบรูปแบบของมือถือและก็เดสก์ท็อปนะครับผมอ่าซึ่งตัวเลขเนี่ยมันจะโผล่มาตรงนี้นะจะมีdetail มากมายเลย แต่ให้คุณดูอย่างนี้ครับ ไม่ต้องไปดูทั้งหมดเพราะว่ามันเป็นภาษา ไอ ที ค่อนข้างเยอะนะผม ให้ดูคร่าวๆว่าสีเนี่ยเห็นเป็นสีอะไรนะผม คือถ้าแย่เลยเนี่ยมันจะขึ้นสีแดง เช่น เช่นคะแนนต่ำกว่า ห้าสิบ เนี่ยสีแดง ถ้าสีส้มๆอย่างเงี้ยนะครับผม ก็คือจะประมาณคะแนน ห้าสิบถึงแปดสิบเก้า ถ้าเขียวเลยเนี่ยคือถือว่าดีมากนะผม คะแนนคือ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย อย่างเนี้ยประสิทธิภาพโดยรวมอยู่ที่ เจ็ดสิบ คะแนน แค่นั้นนะค่า เอส อี โอ อยู่ที่ แปดสิบสาม แนวทางปฏิบัติที่ดีที่สุดคือ แปดสิบสาม นะครับผม แล้วก็มีประสิทธิภาพ เจ็ดสิบหก อะไรเงี้ยประมาณนี้ครับผม มันจะมีตัวเลขของมันโผล่อยู่ ตรงเนี้ยเป็นคำศัพท์ทางทางด้านคนทำ เอส อี โอ จะเข้าใจนะผม Core Web Vital อะไรเงี้ยนะ ถือว่าไม่ผ่านนะครับผมเว็บนี้ แต่ก็โอเค มีส่วนที่ต้องไปต้องปรับปรุงอีกนะครับผม อันนี้ถ้าเกิดว่าเป็นสาย SEO เนี่ยมาศึกษาตรงนี้ก็จะได้ข้อมูลไปได้อีกนะครับผม แต่ถ้าคุณไม่รู้เรื่องอะไรเลยก็ไม่เป็นไร ให้ดูคร่าวๆว่า overall โดยรวมของเว็บเนี่ยเป็นยังไง คะแนนถ้าเกิดต่ำกว่า ห้าสิบ ถือว่าแย่นะผม แต่ว่าตอนนี้ถือว่าโอเคดีขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับผม ถ้าดูด้วยแบบมือถือนะครับ หรืออีกส่วนหนึ่งนะผม ลองคลิกไปดูตรงนี้ครับ Technology used on website ความหมายคือมันจะวิเคราะห์ระบบหลังบ้านว่า อีเว็บไซต์เนี้ยเนี่ยใช้ระบบหลังบ้านเนี่ยเป็นอะไรบ้าง ใช้เทคโนโลยีที่ High Tech Low Tech แค่ไหนนะผม ถ้าเกิดคุณไม่ค่อยเข้าใจอะไรเท่าไหร่ก็คือมองคร่าวๆให้รู้ว่ามันมีส่วนประกอบของอะไรบ้างนะผม อันนี้ค่อนค่อนข้างจะ geek นิดนึงนะผม ค่อนข้างจะ ไอ ที จ๋าไปหน่อยนะผม ถ้าถ้าไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไร แต่ว่าให้รู้ไว้คร่าวๆว่าคู่แข่งคุณน่ะทำเว็บด้วยใช้ base ของข้อมูลอะไรบ้างมีนี่อันนี้มี widget ของ Google Font นะผม มีใช้ Full Calendar นะ มีใช้การใช้ Google Tag Manager นะครับผมประมาณนี้ภาษาเลือกเป็นภาษาไทยนะผมเอ่อเว็บไซต์เนี่ยเหมาะสำหรับ iPhone หรือ Mobile Compatible นะครับผม แล้วก็ใช้ตัว ซี ดี เอ็น นะครับผม Bootstrap Cloudflare อ๋อโอเค มีการฝัง Google Maps เข้าไปในเว็บไซต์นะผม มีการใช้ YouTube หรือฝังคลิปบางส่วนเข้าไปในเว็บไซต์นะผม แล้วก็ใช้ JavaScript ของอะไรบ้างเนี่ยจะมีบอกมาเลยนะผม ซึ่งคุณไม่เข้าใจตรงนี้ทั้งหมดไม่เป็นไรนะ ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะผม รู้แค่บางส่วนเหมือนกันนะครับ แต่ให้รู้ว่า หลังบ้านของคู่แข่งเขามีอะไรบ้างนะครับผม เช่นอันนี้เขามี เอส เอส แอล หรือการ กุญแจนะผม เพื่อทำให้เว็บปลอดภัยเขามีนะผม ตัวคุณมีหรือเปล่า คุณต้องไปวิเคราะห์ดูอีกทีหนึ่งนะครับผม หรือตรงนี้นะผมมีการ audit เว็บไซต์นะผม โดยใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า Uber Suggest ของ Neil Patel นะครับผม เดี๋ยวผมลองกดดูมันเลยนะครับผม ตอนนี้มันกำลังวิเคราะห์อยู่ อันนี้เป็นเครื่องมืออีกตัวหนึ่งนะผม ชื่อว่า Uber Suggest เป็นการวิเคราะห์เว็บไซต์หลากหลายแบบนะผม ซึ่ง ตรงนี้เนี่ยก็จะมีเป็นแบบฟรีเมียมเหมือนกัน ความหมายคือใช้ฟรีประมาณ สามถึงสี่ ครั้งต่อเดือนนะผม แล้วก็จ่ายเงินเมื่อต้องการใช้มากขึ้นนะผม อันนี้กำลังให้มันวิเคราะห์อยู่นะผม ซึ่ง detail ก็จะมีอีกเยอะเลย แล้ววันหลังเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปอธิบายเรื่องของ Uber Suggest อีกทีหนึ่ง แต่ตอนนี้เดี๋ยวรอให้มันวิเคราะห์ไปก่อนแล้วกัน ซึ่งถ้าพูดคือเรื่องยาวเลยนะครับผม และขอประชาสัมพันธ์ตัวคอร์สออนไลน์สอนปักหมุด Google My Business ตัวนี้จะเป็นพื้นฐานสอนการปักหมุดตั้งแต่เบื้องต้นจนไปถึงสอนการใช้งานฟีเจอร์ต่างๆ พื้นฐานของ Google My Business เป็นคอร์สระดับ Basic ถึง Intermediate นะครับผม ถ้าสนใจลิงก์จะอยู่ใน Description ต่อไปนะครับฟีเจอร์ Teleport นะครับ Teleport เนี่ยเป็นฟีเจอร์ที่เอาไว้ดู ranking ของธุรกิจคุณใน keyword ที่คุณต้องการว่าถ้าเกิดคุณอยากจะรู้ว่า keyword ของคุณเนี่ยอยู่อันดับที่เท่าไหร่ใน area นั้น ยกตัวอย่างสมมติว่าผมมีร้านอาหารเกาหลีอยู่ที่เชียงใหม่แล้วกันนะครับ แล้วก็ผมอะอยู่กรุงเทพแต่ผมอยากรู้ว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าเราพิมพ์คำว่าร้านอาหารเกาหลีที่เชียงใหม่เนี่ยเราจะเจอหมุดของร้านเราเนี่ยอยู่อันดับที่เท่าไหร่ หรือคุณจะดูของคู่แข่งก็ได้นะครับว่าคู่แข่งอยู่อันดับที่เท่าไหร่ โดยที่อ่ะสมมติว่าผมเป็นเจ้าของร้านชื่อร้านมาดังแล้วกันมาดังอาหารเกาหลีนะครับ ให้กดตรงนี้ครับ teleport แล้วมันจะไปเปิดหน้าต่างใหม่ แล้วมันจะให้เราพิมพ์ชื่อ keyword ที่เราต้องการ เช่นภัตตาคารอาหารเกาหลีใช่ไหมครับ แล้วมันจะมี area ให้เราเลือกให้อย่างนี้ครับ ตรงนี้จะมีสีแดงๆอยู่ ให้เราคลิกคลิกขยาย area พื้นที่ที่เราจะค้นหานะ อย่างผมเนี่ยอยากจะรู้ว่าถ้า area ครอบคลุมส่วนของตัวเมืองอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ตรงนี้นะผมเอากว้างๆเลยกว้างๆเลยนะผม แล้วพิมพ์คำว่าภัตตาคารอาหารเกาหลี กดคำว่า teleport me here นะผม มันจะช่วยเช็คว่าอันดับร้านมาดังอาหารเกาหลีเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะนะเดี๋ยวลองดูครับผม ปุ๊บ มาไหมอ๋อ ต้องกดอีกทีนึงให้มันมีหมุดด้วยอ่ะ มีหมุด มี area แล้วกด teleport me เดี๋ยวมันจะวิเคราะห์ให้เราครับ พอมันวิเคราะห์ออกมาแล้วปั๊บ มันก็จะขึ้นมาว่า นี่ ร้านมาดัง ร้านอาหารเกาหลี rank number one at this area นะครับ มันก็จะบอกเลยว่าเนี่ย ในแถวเนี้ยมีร้านอยู่ สิบ กว่าร้าน ยี่สิบ ร้านเนี่ย ของคุณเนี่ยอยู่อันดับหนึ่งใน keyword นี้นะนะครับ หรือคุณจะดูของคู่แข่ง หรือคุณจะหา keyword อย่างอื่นก็ลองดูได้ครับ ผมขอลอง test อีก keyword หนึ่งแล้วกันคำว่าปิ้งย่างเกาหลีนะครับ แล้วก็ใช้ area แถวๆนี้อ่าเดี๋ยวขอตีเส้นตี area ครอบคลุมขยาย ให้มันคุมเชียงใหม่อำเภอเมืองนะครับ แล้วกด teleport me มันก็จะไปวิเคราะห์ให้ว่าถ้าพิมพ์คำว่าปิ้งย่างเกาหลี ร้านมาดังอยู่อันดับโอ้นี่ครับ มันบอกเลยว่าถ้าเป็นหมวดหมู่ปิ้งย่างเกาหลีเนี่ย ร้านมาดังที่ผมสนใจเนี่ย อยู่อันดับ ยี่สิบ บวกๆเลย ยี่สิบ กว่าเลย แปลว่าถ้าเป็นอาหารเกาหลีเราคือยืนหนึ่งในภูมิภาคนี้ แต่พอเป็นปิ้งย่างเกาหลี เราแพ้เขายับเยินนะครับ เราอยู่อันดับที่ ยี่สิบ กว่าเลยก็คือสู้ไม่ได้ เพราะว่ามีคนอื่นที่ดีกว่านะครับผม ก็คือไม่ติดอันดับเลยนั่นเองประมาณนี้นะครับสำหรับ Teleport ลิงก์ดาวน์โหลดสำหรับ Chrome Extension ตัวนี้นะผม ผมได้แนบลิงก์เอาไว้อยู่ด้านใต้ของ description คลิปนี้แล้วนะผมสามารถไปกดดาวน์โหลดและลองใช้งานดูได้เลยนะครับ ซึ่งต้องทำความเข้าใจก่อนว่าตัว Extension ตัวนี้เนี่ยเขาเป็นบริการแบบฟรีเมียมความหมายคือถ้าสมัครสมาชิกใช้แบบฟรีเนี่ยจะใช้งานได้ ห้า audit หรือ ห้า ครั้งต่อเดือนนะผมจะให้โควต้าทั้งหมด ห้า ครั้งต่อเดือน ใช้ครบหมดแล้วเดือนนี้จะต้องรอขึ้นเดือนใหม่เลยถึงจะได้โควต้ามาใหม่อีก ห้า ครั้งนะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะส่องหมุดของคู่แข่งหมุดของคนอื่นมากกว่า ห้า ครั้งต่อเดือน ก็ลองพิจารณาซื้อเป็นรายเดือนก็ได้ครับผม มันจะเรียกว่าเป็น power user คือจ่าย ยี่สิบห้า เหรียญต่อเดือน ซึ่งตรงนี้ก็คือจะดูได้แบบ unlimited เลย คือดูส่องดูได้แบบไม่อั้น สามารถดูรายละเอียดลึกๆได้ทุกอย่างครบถ้วนนะผม อย่างตัวผมเองเนี่ย เนื่องจากว่ามีงานต้องปรับแต่งหมุดปักให้กับลูกค้าค่อนข้างเยอะ ผมเลยซื้อแบบ annual เลย คือซื้อรายปีนะผม ข้อดีก็คือลดราคาไปครึ่งหนึ่งเลย เหลือ สิบสอง เหรียญต่อเดือน แต่ว่าต้องจ่ายทีทั้งปีก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เหรียญต่อปีนะผม ซึ่งสำหรับงานผมก็ค่อนข้างที่จะคุ้มค่า เพราะว่าต้องส่องดูหมุดของคู่แข่งแล้วก็ปรับแต่งค่อนข้างเยอะ ฉะนั้นถ้าเกิดท่านใดอยากจะลองใช้ฟรีก่อนก็เอาเลยครับ ห้า ครั้งต่อเดือน ฟรีไม่มีเงื่อนไข แต่ถ้าเกิดว่าจะต้องการส่องดูคู่แข่งที่มากขึ้นก็ลองพิจารณาซื้อเป็นแบบ power user รายเดือนหรือรายปีก็ได้ตามแต่ความต้องการได้เลยนะครับผม
และขอประชาสัมพันธ์บริการปรับแต่งหมุดปัก GMB Optimization ถ้าเกิดว่าคุณอยากหาคนช่วยมาปรับแต่งหมุดปักของคุณให้พัฒนามากขึ้นใช้งานได้อย่างครบทุกฟีเจอร์ปรับแต่งทั้ง On Page SEO และ Off Page SEO นะครับผมสามารถกดดู detail ด้านล่างนี้จะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะครับ และขอขอบคุณการติดตามชมคลิปนี้จนจบด้วยนะครับผม สามารถติดตามเราได้ทั้งสี่ช่องทางดังนี้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ